สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Food for Thought นะคะ รายการในรูปพอดแคสต์ที่จะนำเอาอาหารสมองอร่อยอร่อยมาเสิร์ฟให้คุณค่ะ อาหารบางจานคือความรู้ที่นำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ทำให้เราทำงานให้เกิดความสำเร็จในระดับสูง High Achievement หรือบางสิ่งบางอย่างก็เป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจ เพราะเมื่อเราเห็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เขาทำได้ เราก็ต้องทำได้ ถ้าแม้นว่าเรามีหลักการ คราวที่แล้วนั้นเนี่ย คุณมนสินีมาเล่าให้เราฟังถึงธุรกิจ ที่ตอนนี้กำลังถือว่าเป็นหนึ่งในฟินเทคที่กำลังพัฒนา แล้วก็รองรับความต้องการของผู้คนจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนซึ่งเข้าไม่ถึงธนาคาร เป็นพวก underserved เป็นพวก unbanked แต่ทีนี้การที่เป็นอย่างนี้ได้มันก็ต้องได้มาจากความสามารถของผู้บริหารที่เก่ง วันนี้เราก็เลยอยากจะคุยกันว่า แล้วคุณมนสินีเนี่ยเป็นผู้บริหารที่เก่งแบบไหนอะไรยังไง เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้อีกคนหลาย ๆ คนที่ว่าอ้าวฉันก็เป็นได้นะ ถ้าเกิดฉันมีหลักการ พบกับคนที่จะปรุงอาหารสมองอันอร่อย วันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คราวที่แล้วหนูมาพูดให้พี่ฟังเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งก็แสดงเห็นถึงความเก่งของหนูในเรื่องของการที่จะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อพัฒนาพฤติกรรมธุรกรรมทางด้านการเงินของเรานะครับ เป็นฟินเทคแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นอยากจะถามว่าเส้นทางการทำงานของมนสินี จากเริ่มต้นทำงานจนถึงกลายเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ได้เนี่ย เป็นมาอย่างไงเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
เป็นมาไงนะคะ ก็เอ่อดิฉันก็เด็กก็เรียนจบด้านวิศวกรรม
ค่ะ
นะคะ
โอ้ผู้หญิงเรียนวิศวะนะคะ
ค่ะค่ะ ตอนนั้นก็เป็น rare item
เป็น rare item จริงๆ
<laughs> ตอนนี้เยอะแล้วค่ะอาจารย์ เริ่มเยอะแล้วค่ะ ก็พอจบวิศวะมาปุ๊บเนี่ย ก็มาทำงานเกี่ยวกับเรื่องการประยุกต์เอาเทคโนโลยีไปใช้
อ่าแน่นอน
ค่ะ
หนูเรียนวิศวะคอมพิวเตอร์ป่ะ
เรียนวิศวะไฟฟ้าค่ะอาจารย์
อ๋อไฟฟ้าโอเค
ค่ะค่ะก็เอ่อจริงๆ บางคนก็เพื่อนๆ บางคนก็ลงลึกเลย แต่ตัวเราเนี่ยจะชอบเรื่องของการประยุกต์เทคโนโลยีมากกว่า
อ่า อืม
นะคะก็เลยเลยทำงานเกี่ยวกับทางด้านเอ่อเริ่มต้นเริ่มต้นบริษัทแรกที่ทำก็ทำที่ Intel
อ่า
ที่อเมริกา
อ่าฮะ
ตอนนั้นก็ทำเรื่องเอ่ออยู่ในทีมที่พัฒนาเป็นเป็นเป็นกล่องบางอย่างเพื่อที่จะให้คน
ก็เป็นหนูเริ่มที่ไอทีเลยนะ
เริ่มที่เริ่มที่ Tech Company ค่ะ แต่ว่า
ใช่เกเป็นไอทีเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าจะเป็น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 ส่วนงาน Product Development หรือว่า Marketing ของ
อ่าฮะ
ไอ ที จะไม่ใช่ไอ
อ่า
ที ไอ ที อาร์ แอนด์ ดีจ๋าไม่ใช่แบบนั้น
ใช่แต่อย่างน้อยที่สุดก็อยู่ในสายแหละ
เพราะชอบค่ะอาจารย์เพราะชอบ
อืม
แล้วก็จากนั้นก็มาทำที่บริษัทชื่อ OpenWave เป็นสตาร์ทอัพของที่อเมริกา แต่ว่า listed ที่ที่
อ่า
NASDAQ แล้วนะตอนนั้นแต่ไซส์ก็ไม่ใหญ่มาก ก็เป็นบริษัทที่เอาเทคโนโลยีเนี้ยมาทำให้คนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือ อาจารย์จำ Ericsson Phone ได้ไหมคะ ที่แบบหน้าจอเล็กๆ เป็นเป็นหน้าจอสีอันแรกเวลากดเข้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ต้อง
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ยุ่งยากเหมือนกันแต่มัน
ด้วยความลำบาก
แต่เป็นนวัตกรรมนะคะ เป็นครั้งแรกที่ใช้มือถือเข้าเน็ตได้
<laughs> อ่า
เด็กก็ทำงานที่บริษัทนั้นที่พัฒนาเบราว์เซอร์สำหรับ WAP Phone นะคะ
อืม
หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสกลับมาที่ประเทศไทย ตอนตอนนั้นที่ทำที่ Open Web อยู่ที่ฮ่องกง พอกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยโชคดีได้มาทำงานที่เครือ True
อืม
แล้วก็โจทย์ที่ทาง True ให้ทำงานเนี่ย
ซึ่ง True เนี่ยเป็นเป็นบริษัทที่เรียกว่าเทคโนโลยี savvy คือมีความคล่องแคล่วเก่งกาจด้านเทคโนโลยีอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ซึ่ง True เนี่ยก็เน้นที่ Telecom Business แต่ว่าตอนนั้นที่เด็กเข้ามาทำเนี่ย เด็กได้โจทย์ว่ามาทำ solution ให้ เอส เอ็ม อี งั้นตอนนั้นประมาณแบบนานมากแล้วค่ะ อาจารย์จะทราบอายุ <laughs> ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ตอนนั้นก็คือเป็นเป็นโจทย์คือทำไงให้ accounting software ซอฟต์แวร์ทางบัญชีอ่ะสามารถให้คนให้ไปอยู่บนคลาวด์คนไม่ต้องลงซอฟต์แวร์ที่เครื่อง
เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันแรกของหนูก็กลายเป็นฟินเทคทันทีเลยนะแบบเนี้ย
ทำนองนั้นค่ะ แต่เพื่อเพื่อ
นะ
เอส เอ็ม อี ค่ะอาจารย์
เออเป็นฟินเทคเพื่อ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เพราะว่าคราวที่แล้วหนูพูดถึงพวก
ค่ะ
underserved หรือพวก unbanked ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือพวกที่ไม่ค่อยได้รับการดูแลจากธุรกิจทั่วทั่วไป หรือเป็นคนที่เข้าหาแบงค์ไม่ได้ อืม
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาทำ e-commerce
อืม
เป็นหน่วยงานเล็กๆในเครือ True ทำเว็บไซต์ชื่อ We Love Shopping
อ่า
แล้วก็ตอนนั้นก็โชคดีไปไปไปลงทุนเอ่อ Market at Home ได้คุณสรรเสริญสมัยสุดมามาร่วมอยู่ในทีมเดียวกัน แล้วเราก็ค่อยๆพัฒนามากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นก็ได้รับความไว้วางใจอะค่ะให้ให้ไปดูธุรกิจดิจิทัลอันหนึ่งของ True ด้วย
อ่า
ก็มี True Life ทำ digital content นะคะแล้วก็ ครั้งที่แล้วที่เล่าให้ฟังว่าทางเครือได้ spin off ธุรกิจดิจิทัลออกมาเป็น
อ่า
Ascend Group เราก็ได้เข้าเป็นหนึ่งในสามคนที่มาช่วยกันตั้ง Ascend Group ขึ้นมา
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็พัฒนาบริการเพิ่มมากขึ้นลงลึกในเรื่องของ FinTech เลย ก็คือ Ascend Money ค่ะก็เรียกว่าอยู่ในแวดวงของเทคโนโลยี การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีให้ consumer ให้ธุรกิจส่วนมากสามารถเอาไปใช้ได้
อืม อ่าฮะ คือถ้าดูจากการเรียนโดยตรงของหนูแล้วก็ประสบการณ์ของหนูทั้งในอเมริกาในฮ่องกงและในไทย ก็แปลว่าหนูก็ต้องเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามโดยค่านิยมของสังคม ผู้ชายก็มักจะอยู่เหนือผู้หญิงเสมอ เพราะฉะนั้นการเป็นผู้หญิงเก่งเนี่ย การทำงานมีปัญหามีอุปสรรคมีสิ่งที่ท้าทายอะไรที่ทำให้หนูต้องพยายามเอาชนะบ้างไหมคะ
ในฐานะผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องต้องเรียกว่าโดยส่วนตัวไม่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 ค่อยเจอค่ะอาจารย์ ไม่ค่อยเจอว่าพอเป็นผู้หญิงแล้วจะได้รับการ
อือฮึ
treat แบบไม่เท่าเทียม จริงๆ ถ้าเกิดมองเรียกว่าผู้หญิงเนี่ย ความ challenge ซึ่งตัวเองไม่ไม่ได้เจอกับตัวเองนะคะ ก็คือการมีครอบครัวและมีลูก เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วยเก่งมาก
อ่า
เก่งมาก
<laughs>
แล้วเขาทำได้ดีด้วย
อ่าฮะ
ส่วนตัวเราเองเนี่ยเราไม่มีลูกงั้นเราก็โฟกัสเรื่องงานเต็มที่
ทุ่มเทกับงานได้เต็มที่
ใช่ก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเก่งหรือเปล่าแต่เรียกว่าถ้าในมุมมองผู้หญิงด้วยกันเนี่ยเราได้ได้มีโอกาสโฟกัสได้มากกว่า แล้วก็จริงๆความเป็นผู้หญิงเนี่ยมองว่าเป็นข้อดี นะคะเป็นข้อดีเพราะว่า เอ่อเราก็เป็นเพศ เพศแห่งแห่งการเข้าใจเพศเพศแห่งการประนีประนอม
อืม
ซึ่งก็เป็นเรียกว่าน่าจะเป็น character ของเราอันหนึ่งที่
ใช้ความอ่อนโยนในการทำงานพี่ใช้คำนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะแล้วก็ทั้งหมดก็คิดว่าโชคดีเพราะอยู่ในเครือ ในเครือทรูด้วย
คือจริงๆแล้วที่หนูบอกว่าหนูไม่เคยโดนกีดกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็อยู่ที่ว่าเราเลือกอยู่ในองค์กรไหน
ค่ะ
ถ้าเกิดเราไปเจอองค์กรที่ให้ความสำคัญการทัดเทียม องค์กรที่ยอมรับ diversity ความหลากหลายองค์กรที่ไม่มีการเลือกปฏิบัติจะด้วยชาติศาสนา สัญชาติเชื้อชาติหรือ sexual orientation แบบ แอล จี บี ที ถ้าเราเจอองค์กรที่ไม่เลือกปฏิบัติเราจะโชคดี
โชคดีโชคดีแล้วก็พอเรามามีบริษัท Ascend Money ที่เราดูแลร่วมกับ partner คือพี่เต้าธัญพงศ์นะคะก็ตอนนี้ leadership เนี่ยที่เป็น N ลบหนึ่งของเราเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นผู้หญิง
อืม
ด้วยความไม่ตั้งใจดังนั้นคือเราเราเลือกคนจาก merit ไม่ได้เลือกจากเพศสภาพ
อืมคือเราดูจากคุณงามความดีและความรู้ความสามารถ
merit ล้วนๆ
ทีนี้มาดูต่อไปว่า ถ้าหากว่าจะให้หนูเล่าสไตล์การทำงานของหนู นะครับ ว่าทำให้หนูเติบโตมาได้ยังไงจนถึงจุดที่อันนี้พี่ถามลึกนะ อันนี้หนูห้ามถ่อมตัวนะ ว่าหนูเข้ามาถึงจุดที่เรียกว่ามีภาวะผู้นำอะ อะไรคือในตัวหนูที่จะเรียกได้ว่าเป็นภาวะผู้นำจนหนูได้ตำแหน่งที่หนูได้อยู่ในตอนนี้
ภาวะผู้นำใช่ไหมคะอาจารย์คือ
อืมเอาเริ่มต้นตั้งแต่
ค่ะ
หลักการในการทำงานของหนูโดยทั่วไปจนกระทั่งหนูไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งกลายเป็นผู้บริหารระดับสูง
ค่ะ
และสิ่งที่พี่ถามคืออะไรในตัวหนูที่จะเรียกว่าภาวะผู้นำจนที่หนูเหมาะกับตำแหน่งที่หนูได้อยู่
ค่ะ ต้องเรียนอาจารย์ว่า เอ่อ มีครั้งหนึ่งได้มีโอกาสไปไปประชุมกับ partner ที่ที่เมืองจีน
ค่ะ
แล้วเขาก็พูดถึงผู้นำในมุมที่เขามองแล้วเราเอ๊ะสะท้อนมาเรามีความคล้ายเราเหมือนกัน
เออดี
อ่าคือแล้วเราก็เลยเลย
<laughs> เป็นการ confirm เนาะ
เอ่อค่ะแต่ว่าแต่ละคนมีสไตล์ตัวเองนะคะคราวนี้ถ้าเรา reflect ตัวเองเนี่ย ได้มองว่าได้เป็นคล้ายน้ำ
อืม
ค่ะเป็นคล้ายน้ำ น้ำเนี่ย flexible
อยู่ในภาชนะไหนก็รูปนั้น
ใช่ค่ะอยู่ภาชนะไหนรูปนั้นแล้วก็ น้ำเนี่ยสามารถพยุงเรือลำใหญ่มากเลยเรือเดินสมุทรลำใหญ่ได้ถ้าต้องพยุงให้เรือมันไปได้ หรือถ้าจังหวะที่น้ำต้องลุกขึ้นมาเข้มแข็งแล้วปะทะเราก็สามารถเป็นสึนามิได้
อื
แล้วก็จังหวะที่คนต้องการความสดชื่นก็เป็นน้ำค้างยามเช้า
ไหลเอื่อยเอื่อย
ไหลเอื่อยๆหรือว่าต้องการความสงบก็ไหลเอื่อย
ค่ะ
ก็คิดว่าคุณสมบัติอันนึงอาจจะเป็นความเป็นเอเชีย ที่มีความเป็นน้ำ
อืมอืมอืม
ความเป็นน้ำคือเรียกว่า flexible flexible แล้วก็เรียกว่า lead ตามตามสถานการณ์
อืม
ที่เราควรจะต้อง เอ่อใช้บทบาทตรงนั้น ซึ่งคิดว่าความเป็นน้ำของตัวเองเนี่ยมันก็เหมาะกับอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเร็ว แล้วก็ต้องเป็นอุตสาหกรรมที่สามารถหลอมรวมพยุง บุคคลหรือว่า skill ที่มีความแตกต่างเข้าด้วยกัน คือต้องเรียนว่าธุรกิจเทคโนโลยีฟินเทคเปลี่ยนแปลงเร็วมากค่ะอาจารย์
อืม
วันนี้วันพรุ่งนี้มันมีอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆ แล้วก็ต้องหาจุดสมดุลระหว่างคนที่เก่งเทคโนโลยีคนรุ่นใหม่ กับคนที่ต้องเข้าใจความมั่นคง trust governance
อืม
ซึ่งบางทีมันก็ต่าง gen ต่างวัย แล้วเราจะหลอมรวมเขายังไง จุดไหนเราต้องให้เขาไหลไปด้วยกัน จุดไหนเราต้องยืนนิ่งแข็งว่า
อืม อืม
ไม่ได้
อืม
จุดไหนเราต้องพร้อมปะทะ
อืม
ไอ้ตรงนี้ค่ะคิดว่ามันมันน่าจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งมากๆหรืออะไรเลยค่ะอาจารย์ แต่ว่าคิดว่าเราน่าจะมีองค์ประกอบของความที่เราเป็นเป็นน้ำที่เรา flexible ตรงนี้ค่ะ
พี่ว่า mindset หนูถูกต้องตั้งแต่แรก นะครับ เพราะจริงๆแล้วในทฤษฎีการจัดการตอนนี้ เขาใช้ทฤษฎีหนึ่งที่เขาใช้คำว่า contingency theory ซึ่ง contingency theory เนี่ยพอเขาอธิบายเขาหมายความว่า เป็นทฤษฎีว่าด้วยเรื่องการ ปรับตัวตามสถานการณ์ เขาบอกว่าวิธีการนี้บางคนก็เรียกว่า situational theory คือเป็นไปตามสถานการณ์ ซึ่ง หนูใช้อุปมาอุปไมยของน้ำทีนี้ การทำงานเนี่ยสิ่งที่สำคัญ คือ inspiration หนูแสวงหา inspiration ที่ทำให้เรานั้นทุ่มเทการทำงานอย่างขยันขันแข็งไม่ลดละ ทำให้เกิดมี passion ของงานที่ทำหนูหาวิธีการในการสร้าง inspiration ยังไง
กับตัวเองค่ะอาจารย์มองสองเรื่องค่ะ เรื่องแรกอ่ะคือประโยชน์
อืม
เรื่องที่สองพัฒนาปัญญาค่ะอาจารย์
อืม
ค่ะ ประโยชน์ก็คือว่าทุกวันนี้เราได้สร้างคุณค่า
อ่าฮะ
ได้สร้างคุณค่าหรือเปล่า ซึ่ง การที่จะมองเห็นประโยชน์ได้เนี่ยต้องมีสตินะคะอาจารย์
อ่าฮะ
เพราะว่าทุกเรื่องเนี่ย มันมันเป็นประโยชน์ไม่เล็กไม่มากก็น้อยทั้งนั้นเลย
<laughs> อืม
ค่ะ ปัญญาก็เช่นกันก็ต้องมีสติค่ะอาจารย์ ปัญญาเกิดจากการที่ทำทั้งสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จนะคะ
อืม
แต่ว่าปัญญาที่สำคัญคือปัญญาที่ให้เข้าใจความจริงของของของชีวิต
อืม
ซึ่งถ้าเข้าใจความความจริงชีวิตมันก็คงเข้าใจความจริงของธุรกิจเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เรียนรู้พอเป็นงั้นปุ๊บเนี่ย ก็โดยปริยายทำให้ตัวเราและคนรอบๆข้างเนี่ยมีความสุข
อืม
เพราะเราทำเต็มที่เรามีวินัย
อืม
เราอดทน แต่เราไม่ยึดติด นะคะก็งั้นอันนี้คือแรงบันดาลใจให้ตัวเองว่าทุกวันเนี่ยเราได้สร้างประโยชน์ไหม ก็พยายาม reflect ในแต่ละวันนะคะ แล้วก็เรามีปัญญาเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อืม
ปัญญาในการเข้าใจชีวิต
อืม
มากยิ่งขึ้น
เอาล่ะค่ะมาถึงคำถามสุดท้าย ในฐานะเป็นผู้หญิงเก่งแล้วก็ก้าวมาไกลขนาดนี้ หนูช่วยให้กำลังใจ แก่บรรดาผู้หญิงทั้งหลายที่อยากจะประสบความสำเร็จและขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งสูงๆอย่างหนูสิคะเอาเป็นคำถามสุดท้ายคือให้เขาเชื่อบอกเฮ้ย
ก็ ค่ะ
ทำไมอ่ะถ้ามนสินีทำได้ทำไมฉันจะทำไม่ได้เออ
ค่ะ
เหมือนกับนางงามหลายคนเขาชอบพูดไง
ค่ะ
ฉันมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจกับทุกคนให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้ฉันทำได้เพราะฉะนั้นพวกเขาเองที่จะทำก็ทำได้เหมือนกันนางงามก็พูดอย่างนี้นะ
<laughs>
<laughs> อันนู้นลองพูดแบบนางงามว่ามนสินีทำได้คุณก็ทำได้
ค่ะ ทุกคนสามารถที่จะ ใช้ใช้คำว่าอะไรดีคะ เอ่อ คือความเชื่อนะคะแล้วก็อยากให้กำลังใจทุกคนว่า ความความความสำเร็จหรือความสุขเนี่ยแต่ละคนมีนิยามของตัวเอง
ค่ะ
ค่ะขอให้เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ นะคะแล้วก็ ไม่ต้องให้ใครมาบอกว่า คุณสำเร็จหรือไม่สำเร็จคุณรู้เอง
อือฮึ
คุณรู้เองคุณนิยามความสำเร็จและความสุขของตัวเอง เอ่อแต่ว่าแก่นสำคัญที่ต้องมีคือ เอ่อ เราต้องรู้ว่าชีวิตของเรามันมีอยู่จำกัด ในชีวิตที่จำกัดเนี่ยเราอยาก สร้างให้คนรอบๆข้างจดจำเรายังไง
อืม
เราเลือกได้
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทุกๆการกระทำในปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่บอกเราในอนาคต ก็จะบอกว่า เอ่อเป็นมนสินีแล้วทุกคนจะเป็นได้เขาอาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเขาไม่อาจจะไม่ได้อยากเป็นมนสินีก็ได้ค่ะ
<laughs> คือเป็นตัวเองที่ประสบความสำเร็จ
ทุกคนเป็นตัวเองเป็นตัวเองที่ประสบความสำเร็จเป็นตัวเองที่เป็นคนดี
ค่ะ
เป็นตัวเองที่สร้างคุณค่าในรูปแบบที่ทุกคนอยากจะเป็น
ค่ะ
แล้วท้ายสุดเรารู้ตัวเราดีที่สุด
ค่ะ
ก็คือขอให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองเริ่มเป็นตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องกลัวชีวิตสั้นทำทุกวันให้ดีที่สุด
ค่ะเพราะฉะนั้นบทเรียนจากมนสินีก็เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับผู้หญิงทุกๆคน ที่ไม่จำเป็นจะต้องไปว้าวุ่นกับสิ่งท้าทายและอุปสรรคของความเป็นผู้หญิง เลือกอยู่ในองค์กร ที่ไม่เลือกปฏิบัติต่อความหลากหลาย โอกาสก็เป็นของคุณนะคะเอาละค่ะวันนี้เราสองคนและทีมงานลาก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ